ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะครับเนาะเซียนหนองคาย ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ที่5กรกฎาคม67ลาวพัฒนาออก075 056ครับเลขล่างก็ออก50เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็ หลุดเบิดเลยพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่5กรกฎาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด2กับ3บ่มาจักกระตัวพี่น้องหลุดเบิดเลย นะครับ เอาก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ เอาวันนี้มั่นใจว่าท่านเซียนหนองคายว่า นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์นะพี่น้อง
หยังมันคนงงแง
ครับบนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด5กับ6นะครับ ครับชุดวิ่นพี่น้อง ครับ012567นะครับ ครับกะดีจับกะดีเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง25 26 27นะครับ15 16 17นะครับ0 05 06 07นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเน้น4หางพี่น้อง คือสิบ่เป่าเนาะพี่น้องเนาะหรือจังใด <laughs> เพราะว่าหลายๆอาจารย์ก็บ่ให้เลขเป่าเลขนั่นมานะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเด้อเซียนหนองคาย หลุดมาหลายงวดแล้ว ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่8กค2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด5กับ6ครับชุดวิ่น0 1 2 5 6 7นะพี่น้องเนาะ ครับเข้าชุดเก้าหาง25 26 27 15 16 17 05 06 07นะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ อย่าลืมคือโปรแกรมว่าละมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าก็ให้แตกปังๆครับพี่ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม